รายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ฉบับไตรมาสที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดหก และขยายตัวต่อเนื่องร้อยละ สองจุดแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ประเมินภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดหก ผลจาก ด้านอุปทานหรือการผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง ขยายตัวลดลงจากปีก่อนขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดแปด เป็นผลจากดัชนีผลผลิตภาคบริการที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สามจุดเก้า ตามภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวและบริการที่ขยายตัวจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดหก ผลจากความต้องการสินค้าภาคอุตสาหกรรมทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศและดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเก้า ผลจากทุกดัชนีในหมวดนี้ขยายตัวจากความต้องการสินค้าเกษตรที่เติบโตต่อเนื่องและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรของทางภาครัฐ ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สามจุดสี่ ฟื้นตัวจากปีก่อนที่หดตัวร้อยละลบ สิบเก้าจุดแปด เป็นผลมาจากดัชนีการค้าชายแดนที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ ห้าจุดหก จากความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคของชาวกัมพูชาที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการนำเข้าสินค้าเกษตรพื้นฐาน ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สี่จุดห้า ผลจากทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุนที่มีการเบิกจ่ายมากขึ้น ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า ผลจากมีการลงทุนเพื่อรองรับโครงการภาครัฐและความต้องการสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้น และดัชนีการบริโภคภาคเอกชนที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดเก้า อานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจภายในจังหวัด คาดว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ จากราคาอาหารสดและราคาอาหารสำเร็จรูปที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ด้านการจ้างงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสามแปด จากการจ้างงานทั้งในภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการที่ปรับตัวดีขึ้น สำหรับเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในภาพรวมคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด จากปัจจัยด้านอุปทานและอุปสงค์ที่ขยายตัวดังนี้ ด้านอุปทานหรือการผลิตคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ โดยดัชนีภาคบริการ คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สามจุดสี่ ผลจากมาตรการกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐ ดัชนีภาคอุตสาหกรรม คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด ขยายตัวตามความต้องการสินค้าภาคอุตสาหกรรมเกษตรและโครงการก่อสร้างภาครัฐ และดัชนีภาคเกษตรกรรมคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง เป็นผลจากความต้องการผลผลิตของภาคอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปที่มีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่อง และดัชนีด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ผลจากดัชนีการค้าชายแดนคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ หกจุดสี่ เนื่องจากความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคของชาวกัมพูชามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งความต้องการสินค้านำเข้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตรพื้นฐานเพิ่มมากขึ้นด้วย ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สี่จุดแปด เป็นผลจากการที่ส่วนราชการในจังหวัดสุรินทร์ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นและมาตรการเร่งรัดเบิกจ่ายทั้งงบประมาณรายจ่ายประจำและงบประมาณรายจ่ายลงทุน ดัชนีการบริโภคภาคเอกชน คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สี่จุดห้า ขยายตัวจากมาตรการกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐ และดัชนีการลงทุนภาคเอกชน คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สามจุดเจ็ด เนื่องจากมีการลงทุนรองรับความต้องการสินค้าที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสินค้าเกษตรแปรรูป ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจภายในจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสอง ผลจากราคาอาหารสดยังมีแนวโน้มขยายตัวและด้านการจ้างงานคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ ทั้งนี้ท่านสามารถอ่านรายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ประจำไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับเต็มได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ปรากฏนี้สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ได้ทางช่องทางเว็บไซต์ Facebook Instagram X Threads TikTok และ YouTube ขอบคุณค่ะ